สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ ด่วนสื่อลูกหนังต่างประเทศทึ่งตัดเกรดสุมนัสเหมาสองพาบุรีรัมย์พลิกนรกแซงดับ เจ ดี ที เจ๋งกว่าแข้งต่างชาติทั้งสนามนะครับ ปาติโท นี่แหละครับ เป็นช่วงเวลาที่สุพนัทได้ปลดปล่อยของจริงนะครับ ทีมยุโรปโปรดมอง ทีมเจลีกโปรดมา ควันหลงหลังจากซุปเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับแห่งอาเซียน สุพนัทเหมือนตานะครับแนวรุกทีมชาติไทยมีส่วนสำคัญกับสองประตู ยิงดึงจ่ายหนึ่งนะครับ พาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวแทนจากประเทศไทยพลิกนรกแซงดับเยโฮดารุตักซิมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมันสองประตูต่อหนึ่งประเดิมชัยชนะนัดแรกในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก สื่อลูกหนังชื่อดังระดับโลกนะครับอย่างโซฟาสกอร์ตัดเกรดให้สุพนัทเหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยด้วยคะแนนสูงถึง เก้าจุดศูนย์ คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่สูงเป็นอันดับที่หนึ่งของเกมนี้ หลังสุพนัทยิงหนึ่งลูก พร้อมกับทำหนึ่งอาซิสต์ พาบุรีรัมย์ประเดิมคว้าชัยชนะนะครับ สุดยอด ยอดเยี่ยมเลยจริงๆนะฮะ มีโอกาสที่สุพนัทจะไปโลดแล่นในลีกต่างประเทศนะครับ ถ้าหากโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมอย่างนี้ ส่วนคนที่ ได้คะแนนนะครับ เป็นอันดับที่สองก็คือ เอทริตนะครับนายประตูนะครับได้ แปดจุดห้า นะครับ ก็ต้องบอกว่า Man of the Match เป็นของสุพนัท โคตรโหด ชมช็อตสุพนัทใส่ขวาโค้งๆพังตะข่าย เจ ดี ที แฟนมาเลเซียแทบร้อง คนหลงหลังจากซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียนนะครับจังหวะดังกล่าว สุพนัทเหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยหลุดเข้ามาในกรอบ ก่อนจะผ่านโค้งๆสุดสวย เข้าไปตุนตะข่ายให้บุรีรัมย์ตีเสมอ เจ ดี ที เป็น หนึ่งหนึ่ง เกมนี้นะครับสุพนัทเหมือนตามีส่วนสำคัญสองประตูยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งพาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทยพลิกนรกแซงดับยะโฮดารุตักซิมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมัน สองหนึ่ง ประเดิมชัยนัดแรกในการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ มีโอกาสที่จะได้ไปเล่นลีกต่างประเทศอีกครั้งนะครับ เพราะว่ารายการใหญ่อย่างเอเชียนี้นะครับ มีแมวมองมาดูเพียบ ลุงเนเคลื่อนไหวแล้ว ลุงเนวินชิดชอบนะครับโพสต์เคลื่อนไหวหลังบุรีรัมย์พลิกแซงดับ เจ ดี ที ยักษ์ใหญ่จากมาเลเซีย คนหลงหลังจากซูเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียนนะครับสุพนัทเหมือนตาแนวรุกทีมชาติไทยมีส่วนสำคัญกับสองประตู ยิงหนึ่งแอสซิสต์หนึ่งพาบุรีรัมย์ตัวแทนจากประเทศไทยพลิกนรกแซงดับยะโฮร์ดารุตักซิม ทีมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมัน สองสอง ทีมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมัน สองหนึ่ง ประเดิมชัยนัดแรกการแข่งขัน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทฤดูกาล สองพันห้าถึงสองพันหก ล่าสุดบิ๊กเนนะครับเนวินชิดชอบประธานปราสาทสายฟ้าโพสต์เคลื่อนไหว หลังบุรีรัมย์พลิกแซงดับ เจ ดี ที ยักษ์ใหญ่มาเลเซียประเดิมชัยนัดแรกถ้วยใหญ่ทวีปเอเชียโพสต์ข้อความระบุว่าสยบเสือร้ายขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆเสียงเชียร์ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนที่มาสร้างชัยชนะไปร่วมกัน บุรีรัมย์ไทยแลนด์สู้ไปด้วยกัน โคตรเดือด แฟนบุรีรัมย์นะครับ คอมเมนต์ลุกเป็นไฟหลังโดนสมนัทเหมือนตาแผงฤทธิ์พาบุรีรัมย์พลิกนรกดับ เจ ดี ที หลังจากที่สมนัทเหมือนตานะครับแนวรุกดีกรีทีมชาติไทยของเรายิงหนึ่งจ่ายหนึ่งพาบุรีรัมย์ทีมตัวแทนจากไทยพลิกนรกดับยะโฮร์ดารุตักซิม ทีมยักษ์ใหญ่จากมาเลเซียซุปเปอร์ลีกไปอย่างสุดมัน สองหนึ่ง วันนี้มาดูคอมเมนต์แฟนมาเลเซียลุกเป็นไฟเลยนะครับหลังโดนสุมนัทเหมือนตาแผงฤทธิ์พาบุรีรัมย์พลิกนรกดับ เจ ดี ที คอมเมนต์ที่หนึ่ง สุพนัทเหมือนตากลายเป็นฝันร้ายของ เจ ดี ที อีกครั้ง คอมเมนต์ต่อไป เราเสริมผู้เล่นต่างชาติมากมายแต่ก็ยังแพ้บุรีรัมย์อยู่ดี คอมเมนต์ต่อมาเมื่อไร เจ ดี ที จะชนะบุรีรัมย์ได้สักที คอมเมนต์ต่อไปราชาแห่งอาเซียนควรเป็น เจ ดี ที ไม่ใช่บุรีรัมย์ คอมเมนต์ต่อมาโอกาสมากมายแต่ไม่สามารถชนะได้น่าผิดหวังจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปบุรีรัมย์ยิงตรงกรอบแค่สามครั้งแต่ได้สองลูกมันน่าเจ็บใจ คอมเมนต์ต่อไป ถ้าไม่ใช่เพราะสุพนัทผลการแข่งขันคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาปีที่แล้วสุพนัทก็ทำให้เราตกรอบปีนี้เขาก็มาซ้ำแผลเราอีก คอมเมนต์ต่อไป เจ ดี ที แข็งแกร่งแค่ในลีกแต่ในสนามเอเชียยังแพ้ทางบุรีรัมย์ คอมเมนต์ต่อไปบุรีรัมย์เหมือนรู้วิธีที่จะชนะเราเสมอ คอมเมนต์ต่อไปแม้เราจะเล่นได้ดีกว่าแต่ผลลัพธ์ก็ยังน่าผิดหวัง คอมเมนต์ต่อไปบุรีรัมย์ไม่ได้เหนือกว่าแต่พวกเขาคมกว่าในการจบสกอร์ คอมเมนต์ต่อไปผมไม่อยากเชื่อว่า เจ ดี ที จะแพ้อีกแล้วแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาตามใดที่มีสุพนัทบุรีรัมย์จะยังคงเป็นภัยคุกคามเสมอ และคอมเมนต์สุดท้ายฤดูกาลใหม่แต่ปัญหาเดิมยังคงอยู่เมื่อเจอบุรีรัมย์ นี่คือคอมเมนต์นะครับ ชาวต่างชาติแฟนมาเลเซียนั่นเองนะครับ สยบทุกคำถามเปิดฟอร์มกัปตันเคนนี่ปรากหลังที่ช้างศึกโหยหาทำไมแฟนบอลถึงอยากให้ติดทีมชาติไทย กระแสเรียกร้องในโลกโซเชียลมีเดียดังกระหึ่มขึ้นอีกครั้งและไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยว่าทำไมแฟนฟุตบอลชาวไทยจำนวนมากจึงอยากจะเห็นชื่อของกัปตันเคนนี่ ประดับอยู่บนอกเสื้อทีมชาติไทยชุดใหญ่เพราะฟอร์มการเล่นในนัดล่าสุดของเขานั้นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด คลาสการป้องกันที่เหนือกว่าสิ่งที่กัปตันเคนนี่แสดงเห็นถึงในสนามวันนี้คือบทพิสูจน์ของเซ็นเตอร์แบ็กยุคใหม่ที่สมบูรณ์แบบเขายืนตำแหน่งได้อย่างไร้ที่ติการอ่านเกมและเข้าเคลียร์บอลได้อย่างเด็ดขาดหมดจด ไม่มีการลังเลหรือเล่นจังหวะเสี่ยงให้ทีมต้องเหนื่อยนี่คือความแน่นอนความแน่นและความเนียนที่แผงหลังทุกคนใฝ่ฝัน ที่สำคัญนะครับเขาไม่ใช่แค่กองหลังที่ป้องกันเก่งแต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของเกมรุกชั้นดีไม่มีการเก็บบอลไว้กับตัวโดยไม่จำเป็นแต่พร้อมจ่ายบอลขึ้นหน้าด้วยความแม่นยำเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมรุกได้อย่างรวดเร็ว หัวใจของทีมภาวะผู้นำที่หาได้ยากแต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นเหนือใครคือภาวะผู้นำที่ใช้ออกมาอย่างชัดเจนการสั่งการเพื่อนร่วมทีมการกระตุ้นแนวรับให้มีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาทีคือบุคลิกของผู้นำที่แผงหลังตัวกลางทุกคนต้องมีเขาสามารถเป็นได้ทั้งหัวใจและมันสมองของทีมในเวลาเดียวกัน ด้วยคุณสมบัติครบเครื่องทั้งฝีเท้าและคาแรคเตอร์อันแข็งแกร่งจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่แฟนบอลจะมองข้ามว่าเขาคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทีมชาติไทยกำลังตามหาและเสียงเรียกร้องนี้คงจะดังขึ้นเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้เห็นเขาในสีเสื้อช้างศึกในที่สุดนะครับ สิได้เห็นอยู่บ่แล้วอีซีอีเขาบ่เอาอันคนอายุหลายพี่น้องเอ่ย นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเช้าของที่สิบเจ็ดกันยายน